ดูข่าวแรกของเราเลยดีกว่านะคะ พาไปดูพระเอกสุดฮอตจากช่องวันค่ะ คุณแจมรชตะล่าสุดมาอัปเดตนะคะ
อืม
ว่าจะได้มีละครที่จะ on air แล้วนะคะ เล่นกับวิววรรณรทชื่อเรื่องว่าเหมันต์ตะวันรอน
โอ้ย
เรื่องนี้เป็นพีเรียดแล้วก็เป็นเรื่องราวแบบว่ามีการต่อสู้แบบชิงรักหาสวาทกันด้วย
ชอบค่ะ
จะสนุกสนานขนาดไหนแล้วแฟนๆเนี่ยคิดถึงเขามากเขารู้สึกยังไงไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
เพิ่งถ่ายจบไปก็คือละครเหมันต์ตะวันรอนเล่นคู่กับพี่วิววรรณรทฮะ วันนี้ก็เลยมาตีมแบบคู่ๆกันมาเลยแล้วกันอย่างเงี้ยให้แฟนคลับเขาได้เห็นเสือตะวันกับครูลูกจันทร์ ใช่แล้วก็ตอนนี้ กำลังทำเพลงอยู่ครับ ใกล้แล้วใกล้ได้ฟังแล้วฮะอันนี้คือ คือที่ จริงๆเราเปิดตัวไปตั้งแต่แฟนมีตครั้งที่แล้วว่าจะมีแจม solo single มา แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังทำกันอยู่เพราะว่า อยากให้มันละเอียดจริงๆอะครับบางจุดแบบเล็กเล็กๆน้อยๆไงพี่บอยก็ให้คำแนะนำเออก็ไปปรับแก้กันมาเงี้ยแนวไหนใช่ไหมฮะเป็นป๊อปร็อกฮะ เป็นสไตล์ผมเลยคือผมชอบโปเตโต้อยู่แล้วก็เลยได้พี่โปรดิวเซอร์พี่โจแพนเค้กที่เขาทำเพลงทิ้งไว้กลางทางกับพี่พี่วงโปเตโต้มาช่วยทำเพลงนี้ให้ครับ ใช่แล้วก็ตอนนี้มีเดี๋ยวไป fan meet ที่มาเก๊าครับ ใช่แจมอะไรนะแจมแจม first solo in มาเก๊างงไปไปหลายที่ ใช่ครับแจม first solo เอ่อ in มาเก๊าใช่เดี๋ยวก็ตอนนี้ยังเปิดขายบัตรอยู่เหมือนกันฮะยังไม่เต็มยังเหลืออีก อีกอีกอีกพอสมควรสามารถไปซื้อกันได้ ครับด้วยว่าผลงานของเราตอนนี้มันก็หายหายไปบ้างไงครับก็รอต่อคิวกันว่ามีหลายเรื่องมีเพื่อนๆนี่ไงที่เป็นเนี่ยเรื่องนี้ก็จะ on อย่างเงี้ยครับใช่เป็นโปรเจกต์วันดีหลักๆเลยในปีนี้แล้วก็ผลงานผมอ่ะ จะว่าเยอะตอนนี้มันมันมันก็น้อยลงแต่มันก็ดีครับมันได้พักผ่อนช่วงนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะ สุดท้ายแล้วแบบ ก็มีดาวดวงใหม่ขึ้นมามีคนใหม่ขึ้นมาผลงานมันก็แชร์ไปหาคนอื่นบ้างเงี้ยงานมันก็แชร์แชร์แชร์กันออกไปในช่วงที่เราแบบ peak จัดๆอย่างเงี้ยช่วงนั้นมันก็เอองานมันก็ลุมเข้ามาลุมเข้ามาเคยคุยกับพี่ฟิล์มว่าผมอยากมีงานสามสิบวัน แล้วพอมีแล้วอ่ะพี่อยากพักบ้าง <laughs> คือไม่ใช่ว่าขี้เกียจหรืออะไรนะครับแต่ว่าผมอยากให้งานทุกงานผมมันออกมาดี ผม ใช่ครับคืองานเยอะมันก็ดีได้เงินเยอะแต่ว่าผมอ่ะซีเรียสเรื่องคุณภาพคืออยากให้มันดี ในทุกๆทุกๆอย่างที่ทำ ใช่ เหมันต์ตะวันรอนใช่ไหมครับ โอ้ยน่าดูมากฮะพูดได้เลยว่ามันเป็น ละครบู๊แห่งปีก็ได้คือมันมีทั้งบู๊มีทั้งดราม่าคือมันครบรสแล้วมันกลมกล่อมมากคือมันไม่ได้หนักไปทางแบบดราม่าก็ดราม่าจัดไปเลยอย่างเงี้ย แต่แต่มันจะมีทุกอย่างที่มันจะ balance กันอยู่ในในละครเรื่องนี้ได้ดีมากแล้วนักแสดงทุกคนคือใส่กันสุดมากๆไงครับเออน่าจะนิ่งขึ้นโอ้ยไม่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 นิ่งอ่ะคุณชายน่าจะนิ่งกว่าแต่เรื่องนี้มันจะมีความแบบเป็นเป็นลูกคนรวยอะฮะ มันมีสอง part เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงอันนี้เซอร์ไพรส์ คือผมทำอ่ะผมผมยังแบบโอ้ต้องทำ character สามตัวอย่างเงี้ย ใช่ครับใช่เพื่อเล่นเรื่องนี้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวไปลองลองดูกันว่าจะเป็นยังไงไม่อยาก spoil เยอะ แต่สนุกแน่นอน จัดเต็มครับ เพราะว่านักแสดงคนอื่นจัดเต็มกันหมด
บอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่แฟนคลับเยอะมากจริงๆนะคะอืม
อืม จะบอกว่าเรื่องนี้ที่ฉันเล่นด้วยนะคะ
ว้าวสนุกไหมคะแม่
สนุกมากค่ะเขาอยู่กันแต่ในซ่องโจรค่ะ
โอ้ ใช
ดิ่ฉันอยู่ในบ้านก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่าไปอยู่เรื่องราวมันจะหนักอยู่ที่ซ่องโจรมากกว่า
อ๋อ ค่ะ อยากจะไปมากเลยได้ยินคำว่าเป็นแบบซ่องซ่องซ่องโจรอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะกับเรา
เออไปไหมคะ <laughs> ซ่องโจรค่ะ อ่า
อ๋อ